เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตรา ต้นไม้นานาพันธุ์ เกษตรบ้านๆสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราพามาชมไม้ใบสวยอีกหนึ่งชนิดค่ะ ฟิโลมือเสือค่ะ ฟิโลมือเสือเป็นพืชที่อยู่ในวงอาราซีอีนะคะ ก็จะมีลักษณะต้นเป็นต้นไม้ล้มลุกนะคะ เลื้อย มีลักษณะอิงอาศัยแล้วก็จะมีรากอากาศด้วยนะคะ และในคลิปนี้เราก็นำฟิโลมือเสือทั้งแบบไม้ด่างแล้วก็ไม้เขียวมาให้ชมกันค่ะ ลักษณะของใบนะคะก็จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงเวียนเป็นแยกนะคะ เป็นแฉกลึกพลิ้ว ใบของเขาก็จะมีลักษณะที่บางนิดนึงนะคะ ปลายแหลมโคนมนค่ะ ดูๆไปก็จะคล้ายกับนิ้วมือเลยนะคะ เป็นไม้ใบอีกหนึ่งชนิดที่มีความสวยงามค่ะ สำหรับการปลูกเลี้ยงนะคะ การปลูกเลี้ยงก็สามารถปลูกได้ในดินร่วนนะคะ ต้องการน้ำปานกลางค่ะ แสงแดดก็แสงรำไรนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำค่ะ เขาจะมีรากอากาศออกมา เราก็สามารถที่จะตัดตรงข้อแล้วก็นำไปชำต่อได้เลยค่ะสำหรับไม้ด่างนะคะ ก็จะต้องมีการเลี้ยงดูเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าน้องก็อาจจะโตช้ากว่าไม้เขียวนะคะ แต่ก็มีลักษณะที่สวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ เป็นฟิโลไม้ตัดใบอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่นำมาให้ชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของช่องเกษตรบ้านๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจแมกไม้มนตราค่ะ เพจของช่องเกษตรบ้านๆนะคะ เข้าไปชมต้นไม้กันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ